พี่จิงค่ะกลับเราหลงทางอีกสักรอบพี่
เวอร์ไม่เอาแล้วนี่ไหน พากันหลงกันไป
หลงใช่ไหม
จริงๆต้องมาถึงตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองแล้วแหละ ไปเที่ยวกาญจนาภิเษกมา
ก็หลง
เอ๊ะทำไมไม่มีหมู่บ้านวะขับไปเรื่อยๆนาไอ้นาบอกพี่จิงเรากลับเถอะเรา
หลง
เราหาทางใหม่
กินก็ดูแผนที่ก็อืมยากอยู่
อืม
เอากินไม่เคยมาที่นี่หรอ
ที่นี่
แล้ว
ตอนนั้นมาก็ไม่ได้ขับเอง
ครั้งไปมา อ๋อ
แล้วมันเรียงเฟสงงมาก
ใช่หมู่บ้านมันใหญ่มาก
ขึ้นต้นด้วยเก้า แล้ว
พี่มาที่นี่หลายรอบ
คือเลาะๆมามันก็ต้องได้เก้าแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็สาม
ตอนแรกที่เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านปัญญาเลยอะ
ไม่ดีไม่ไปตรงนู้น
ต้องมีพีด้วย
อุ้ยเป็นพีตรงนู้นเยอะแยะพีหนึ่งพีสอง
เออพี่หนุ่มบอก
ใช่ ผีเพียบเลย
ดีไม่เข้าบ้านป่าต๊อบ
นี่อีกกี่ซีน
เนี่ยเหรอซีนต่อไป
สรุปก็ต้องสั่งคัดจากไอโฟนด้วย
และอีกซีน
ห้าซีนมีไนท์ด้วย
จริงเหรอ อันนี้เป็นบ้านที่เกาหลีเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้ซ้อมละครแล้วก็ไปเรียน
ใช่
กินเล่น
ถ่ายมายาป้าไม่ถ่าย
นางเสืองรอบไหนวันไหนบ้าง
พิมไม่รู้อ่ะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
กินต้องแสดงสภาวะพักด้วยป่ะ
ด้วยในฐานะพัก
เนาะ เสาร์อาทิตย์นี้ถ่ายปะ
แต่ไม่รู้ว่าท่านจะเสด็จมาได้หรือเปล่า
งั้นรอบนั้นอะเราเรา
เราเอาเหรอ
เราอย่าดูเลย
ดูไม่ได้เขาไม่ให้
มันกาล่าดินเนอร์
เขาไม่ให้ดูอยู่แล้ว
ไม่ให้อยู่แล้ว
เสาร์อาทิตย์ถ่ายบ้านละคร
เขาจะเล่าข้าราชการผู้ใหญ่
ใช่เขาให้ รอบที่ดูได้คือมีแค่สามรอบ
อาจารย์
เอาท่าแบบน่ารักน่ารักเลยจ้ะ
ใช่สิบเก้าสิบเก้าสองรอบ
กินได้ทั้งหมดห้ารอบรอบสื่อกับรอบเสด็จสองรอบ
อ่าฮะ
แล้วรอบที่คนดูคือสามรอบ
อืม
นี่ก็เล่นรอบสุดท้าย
เสาร์อาทิตย์ที่ถ่ายปะละคร
ไม่ใช่อะไรที่
ไม่รู้อ่ะ
อาจารย์ที่โรงเรียน
หยกยังไม่รู้ใช่ปะ
เขาเป็นลูกสะใภ้ที่ผู้หญิงเขาได้บัตรนางเสืองรอบกาล่าไงก็ถามแกไปดูไหมไม่
อ๋อ แต่งตัวต้องแต่งตัวด้วยนะ
ใช
สูตร่มาก